คนละล้านละล้าน
200 เมตร ก่อนถึงสามแยกเลย ก่อนถึงสามแยก
เราเลี้ยวกลับตรงนี้แล้วเรามาตรงนี้ หน้าบ้านนี้มาไง
เขาจอดตรงที่เขาขายพอดีเลยเหรอ
ทำต้นไม้
มันเป็นของผู้ใหญ่หรือเปล่าไม่ใช่
แล้ว
หนึ่งพี่ชายแปลงหนึ่ง
มันทะลุ ติดถนนอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือไปเจอเจ้าของเลย
เมื่อวานก็ไปเจอเขาบอกว่าคนอยู่
ปิดเลย
แล้วเราขับเข้าไปได้ไหม
เขาบอกออกร้านเขาบอกออกร้าน
ขับไม่ได้เดี๋ยวเดิน
มันเป็นทุ่งลงเงี้ย
เนี่ย
ถูก
แล้วเราสามารถซื้อมาถึงตรงนี้ได้แกบอกว่า จากการตรงนี้
นี่เลยติดกลางสมัยนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้เราไปถึงต้นมะพร้าวต้นตาล ไม่ใช่ถึงต้นตาลมาขยับเข้ามาต้นตาลนิดหนึ่งเพราะว่ามีแปลงหนึ่งของเขาไม่ยอมขาย นะแต่เรามาถึงตรงนู้นเลยนะเล็กๆอยู่นะนู้นนะ กำแพงนู่นแหละ และตรงด้านหลังนะก็ได้นะชี้หน่อย แล้วนี่คือบริเวณที่เราจะซื้อที่ดินนะครับที่ดินทั้งหมดมี14ไร่2งาน168ตารางวาเราเชื่อว่า สิ่งนี้เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินที่พระเจ้า มอบไว้ให้กับพี่น้องสุโขทัยและเรามั่นใจว่าเราจะซื้อได้ ในเร็วๆนี้ภายในปีนี้และเราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเราตั้งใจว่าที่ดินผืนนี้จะเป็นพรต่อพี่น้องในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดต่างๆและเป็นพระพรต่อพี่น้องในประเทศไทยนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าและเราเชื่อว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าและไม่มีอะไรยากครับพระเจ้าทำได้ทุกอย่างพี่น้องเราเชื่อเช่นนั้นเอเมนไหมครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และเราเชื่อว่าที่ดินผืนนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้มอบไว้ให้กับเราและเรามั่นใจว่าเราจะสร้างพระนิเวศพระเจ้าภายในปีนี้เสร็จอย่างแน่นอนพี่น้องสุโขทัยเรามั่นใจในพระเจ้าถ้าพระเจ้าทรงนำทุกอย่างสำเร็จครับไม่มีอะไรยากครับหวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องจะอธิษฐานเผื่อหวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง ต่างจังหวัดจะอธิษฐานเผื่อเราและเราเชื่อว่าเราจะได้รับพรและเป็นพระพรต่อกันและกันครับขอพระเจ้าอวยพรนะพี่น้อง ทั้งหมดนั้นนะครับด้านหลังนั้นติดถนนด้วยนะครับด้านหลังนี้ก็ติดถนน และก็ด้านหน้าจะเป็นผืนที่กว้างมากนะฮะหน้ากว้างเนี้ยกว้างมากและก็ด้านหลังก็จะแคบนิดหนึ่งเราเชื่อว่า14ไร่ก็ยิ่งใหญ่ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องครับตื่นเต้นเอเมนไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับเรารอคอยมานานแล้วครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับถ่ายถนนได้นะ
แต่มันไปถึงต้น
หรือว่าตรงนี้ท้ายตรงนี้ อ้อมไปด้านหลัง แล้วมันก็จะพยายามมันจะพยายามเข้ามาคนตรงนั้นมาก่อน ใช่มัน
มันเฉียงออกนี้อาจารย์ เอามันเฉียงไปตรงนู้นใช่ไหม เฉียงนี้มาตรงมานี่ปุ๊บมาถึงต้นนี้ปุ๊บก็มา
เสียงนู่น
เฉียงนู้นอ๋อ
ก็นึกว่ามันโทร เราดู เข้าคลองแล้วเราเหยียบไปถึงไหนแล้วไม่ได้
อ๋อเขาคิดว่าเราเป็นใคร
แต่ก็ฟ้องบอกตอนที่เราเดินตอกไว้ล่ะ
ทำไมเขามาชี้จุดตัดมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ที่ไม่แจกนะ
เอ๊ะ
ไม่แจกนะมันก็ทำเรื่องนี้ใช่ไหม
นี่แล้วติดล้างนี้เลยแม่
อ๋อติดแต่เราไม่ได้ไปตังโน้นแต่ว่าติดแค่ไปตรงไปตอนนี้เฉยๆ
ติดถนนเลย
นั่นคือตรงนี้นะ
ฝั่ง